เอาแล้วนะสวัสดีครับเป็นการชิคเกอร์เลยนะโอ้โห
เอ๊ะตีทำไมวะ ตบไม่ทำไม
สวัสดีอยู่ในเกมนะครับนะในเราอยู่กับมอดสมิกแล้วสวัสดีผมก็อยู่มาช่วยกันแล้วนะเนื่องจากครั้งที่แล้วเราได้ไปเจอปัญหานิดหน่อย
ตบแบบนี้ ใช่
ก็ถ้าคนแปลกใจนะคลิปที่แล้วเราโดน
ซอมบี้ตุยตูด
ซอมบี้ไล่ฆ่าไม่ตายไม่สิ้นสุดนะ
เหมือนมันวนลูปอะเวลา
ซึ่งใช่ ผมไม่ได้ไปฆ่ามันหน่อยเพราะว่า ถ้าผมไม่ฆ่ามันตอนเนี้ยทุกคนจะได้เห็น MSMR ในการตายของเราไม่สิ้นสุดนะ
ก็คือจบคลิปเลยอะ
เราจะไม่มันออกไม่ได้เราติดหลูเป็นการตายไม่สิ้นสุดผมก็เลยได้ไปฆ่ามันหมดแล้ว
โอเค
แล้วตอนนึงก็ทุกคนก็ลืมไปได้ว่ามันไม่เคยมีซอมบี้มาก่อนนะ
เป็นเพราะซอมบี้คานมันมาได้ไงก็ไม่รู้เนาะ
ก็ไม่รู้ยังไงมันค้านได้แล้วก็รู้ยังไงเหรอ
เอ้ยเป็นไรวะตีผมแบบโอ้โห
มันตีอะไรเหรอผมก็ตีเฉยๆผม
ไปแล้วละโอ้โห
นอนเลย
โอ้สีหน้าแม่
เฮ้ยนอนเถอะครับพี่ไม่อยากโดนตายไม่สิ้นสุดนะ ใครๆก็ไม่อยากได้ไม่รู้ไงเหรอ
เป็นอะไรเนี่ยตา
แล้วนะซึ่งเข้าใจแล้วเราก็เป็นอย่างนั้นแหละซึ่งเกิดมาแล้วก็
ได้ยินเสียงอะไรไหม
ใช่ได้ยินเสียง
โคตร ASMR เลย
ASMR มากเลย
เฮ้ยตกใจ
อ๋อ ยังดีที่คุณท้าประตูมานะแต่มันเยอะจะเกินไปป่ะ
โอ้
คาบของก่อนนะพี่
ผมไม่อยากเห็นหน้ามันผมไม่อยากเห็นหน้ามัน
ผมไม่อยากเห็นเหมือนกันนะแต่ว่ามันก็เห็นมาผมก็เห็นไปแล้วหนึ่งครั้ง
ผมเกลียดมันคุณมีเหล็กไหม
ผมไม่มีเหล็กครับ
คุณเดี๋ยวผมคราฟดาบไปนะจะได้ปลอดภัย
เอาละซึ่งเราต้องอยู่ในถ้ำสักพักหนึ่งเลยแหละ ทุกคนอาจจะเห็นผมเป็นมนุษย์ถ้ำสักนิดหน่อยแล้วกัน ผมจะสร้างทางที่มันซับซ้อนหน่อยเพราะสมิธจะเข้าไม่ได้
คุณเอาดาบเหล็กผมไปก็ได้นะ
เอาทำไรเรา ขุดถ้ำเนี่ย
ไม่เป็นไรให้เราก็
ผมว่าผมไปสร้างบ้านเอ้ยไปยึดบ้านกองโจรนะ แต่ว่ากองโจรมัน
โอ้ย
จะไปได้ไงวะ
ถ้าเราลงถ้ำเนี่ยเราว่าไปลงในนู้นก็ได้นี่ ข้างนอกก็ได้
ข้างนอกอะไร
ข้างนอก
ไม่ผมว่า ผมคิดแผนนี้แล้วผมว่าผมจะอ้อมไป อะไรนะผมจะอ้อมไปใต้รังโจรอ่ะแล้วก็ไปขุดมันก็แงะของมาหมดเลย
เดี๋ยวผมจะทำทางลับผมเนี่ย
แต่ว่าเราต้องรู้เส้นทางของมันเส้นทางของมันอยู่ฝั่งไหน หวังว่าจะไม่เจอทางที่เป็นรูโบก็โดนมันก็ย่ำเอา อาจจะมืดๆหน่อยนะนี่ว่าทุกคนต้องปรับสายตาแล้วแหละ
นี่สงสารคนดูอ่ะ
อ๋อนะ ทุกคน
คนดู
ตาผมตาดีอยู่แล้ว แต่ว่า
ปักให้คนดูหน่อย
โอ้ผมก็ดีไปเลยผมก็ได้เห็นมั่ง เอาว่าโอ้
คนดู นะ
มัน
ตอนนี้ผมขอทำทางลับแป๊บนึง
โอเคผมเจอแล้วมันอยู่อีกฝั่งอากหนึ่งเลยอ่ะ ก็ต้องขุดดินก็อีกนะเอ้ยเอาไปไปเลยนะซึ่งผมไม่ชอบการขุดเมืองจังเลยอ่ะ ดูเซ่ เอาเถอะ แล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนี่แหละ ขุดจะพังแล้วแต่ไม่เป็นไรนะดีที่ผมคาบไม้มาเนี่ย ไม่งั้นนะผมติดไปผมว่าผมต้องออกข้างนอกแน่
โอเคคุณเดี๋ยวผมจะไป
เจอแหลกไหมวะ
คุณเห็นแล้วเหรอ
มา
คุณไปไหนอะ
ผมก็จะอ้อมไปไง
นั่นคืออ้อมลงไปข้างล่างเหรอ
ใช่ข้างหน้ามันเป็นดินโบนะนั้นคุณไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นนะ
อ้อมเจอถ่านด้วยวะ ถือว่าเป็นเรื่องดีมากเลย
เอามา เลือกผ่านมา
โอ้โห
ผมไปค้าให้
เยอะมาก
ผ่านมาเดี๋ยวผมไปค้าให้
ไม่ได้ผมมีไม้อยู่แล้ว ผมคราฟไปตรงนี้เลยก็ได้
ผมขอด้วยไม่ใช่คุณต้องเอา
เอ้าผมก็อุตส่าห์ขุดเจอเนี่ย
ต้องการนะ
ออกไปหน่อย
ไม่เอา
ผมได้ทำทางเนี่ย
ไม่อยากขังหู
คุณก็บอกว่าก็ขุดไปไม่ใช่เหรอ ที่ขุดก็มี
ไม่อยากขังผมผมกลัว ผมกลัว
ไอ้ยานี้จะไม่พอก็ต้องขุดไปเรื่อยๆอีกหน่อย เอาละเราจะได้เวลาขึ้นบนแล้วแหละ เอาละจะใกล้พังแล้วนับ1 ถึง 10ได้แล้ว เอา1 2 3 4 5 6 7ไปถึง10ด้วยแฮะ เอ้ย มันไกลแค่ไหนวะ
คุณทำอะไร
ผมกำลังตรวจสอบหมู่บ้าน
โอเคผมเห็นผมแล้ว ไปลงเลยดีกว่า ผมปัก
โอ้เจอเอ้ยเจอ
อ๋อจะขุดไหม คุณอยากได้ที่ขุดปะ
โอ้โห
เอาดาบผมไหมผมเป็นดาบเหล็กนะ
เพื่ออะไรอ่ะ
เอาดาบผมไหมเป็นดาบเหล็ก
มันดูนี่หน่อยไหม
อะไร
ซอมบี้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะ
คุณเกิดแบบนั้นผมกลัวผมอุดไว้ก่อน
คุณปิดทางผมเลย
ไม่ใช่อุดทางอะไรเนี้ยอุดตรงชาแลกอะ
มันดรอปของมาดีโอเคก็ได้ดีของมาแล้ว นี่ใส่ผมต้องฆ่ามันเพราะว่าผมต้องการของนะ
มันเหมือนไททันเลยตัวนี้ น่าดู
จะกลายตัวคานก่อนเลย
เลยจะเป็นน่ากลัว
โอ้ยตีขม
อีกตัวนั้นมันคืออะไร
ไอจากการไอตัวธนูแล้วนะเพราะว่าเนื่องจากมัน drop ลูกธนูด้วย
มันยิงผมอะ
คุณก็หลบซี่จุกไม่ได้เลยไง